สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ ก็มาพบกับ สาระเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ เรื่องทุเรียนนะครับ แต่วันนี้ เกี่ยวข้องกับทุเรียนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็น เรื่องหญ้าครับ นี่คือหญ้าครับ หญ้า ที่โคนทุเรียนนะครับ หญ้า ไม่ใช่ วัชพืช อ่าภัยร้ายแก่ต้นทุเรียนหรือต้นพืชอื่นๆนะครับแต่หญ้า มีข้อดีมากมายนะครับสำหรับ ต้นทุเรียนและพืชผลต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปรับชม ข้อดี ของหญ้ากันเลยนะครับ หญ้าที่เราเห็นด้านหน้านะครับเป็นหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับในโคนทุเรียนนะครับ ซึ่งหญ้า นะครับมีความสำคัญอย่างไรกับต้นทุเรียน ในช่วงหน้าแล้งนะครับ บางท่าน ผมเคยเห็นนะครับก็ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับในช่วงหน้าแล้งครับแต่ไม่ได้รู้นะครับว่า ผลเสียจากแสงแดดที่ลงไปกระทบกับปลายรากของเราจะทำให้เกิดอะไรครับ วันนี้มาฟังเรื่อง คร่าวๆกับของหญ้าครับ หญ้านะครับ ตามโคนไม้โคนผักหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ช่วยนะครับดูดซับความชื้นบริเวณโคน ของทุเรียนและรวมไปทั้งพืชผล ผัก อื่นๆนะครับ ช่วยให้เกิดร่มเงานะครับ และความชื้น แก่รากฝอยของทุเรียนนะครับ ช่วยลดปัญหาเรื่องโรคใบไม้นะครับ และยอดเหี่ยวแห้ง ในช่วงหน้าแล้ง ให้กับทุเรียนและไม้ผลอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ และ ก็ยังสามารถนะครับ เก็บกักจุลินทรีย์ แล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะครับที่มีประโยชน์ ไว้ในดิน ได้ดีนะครับ หญ้าก็มีประโยชน์นะครับ แต่ผมจะใช้มีดนะครับ ใช้มีดหรือใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ ตัด บริเวณโคนนะครับ ตัดแบบนี้ครับ ตัดให้ บริเวณโคนของเรานะครับ ให้สามารถรับแสงได้ในบริเวณโคนนะครับ ตรงข้างๆก็ สามารถปล่อยรกได้นะครับ แค่นี้ก็ เสร็จนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ ง่ายๆนะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับ ครับ ก็มาดูกันไกลๆเลยนะครับว่า นี่ผมไม่ได้ รดน้ำทุเรียนมาประมาณห้าวันเลยนะครับ ช่วงภาคใต้จังหวัดชุมพรช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ ฤดูกาลแล้งนะครับ แล้งมาประมาณ สิบ สิบแปดวันเลยนะครับ เพื่อนๆดูดิน ที่โคนทุเรียนนะครับ ที่ผมใช้วิธีการตัดหญ้า แล้วก็ใช้วิธีการปล่อยรกนะครับ นี่ครับ การปล่อยหญ้ารกนะครับ แต่ปล่อยรกนะครับไม่ใช่มาถึงหมอปล่อยรกท่วมต้นนะครับ ปล่อยรกในที่นี้หมายถึงผมปล่อยรกช่วงหน้าแล้งนะครับ รกแบบพอดีนะครับ แต่ สำคัญคือ หญ้ารกแค่ไหนนะครับโคนทุเรียนของเรานะครับต้องทำการ เอามีด มาแกวกมาทางนะครับ ให้แซงเข้าไปถึงโคนได้นะครับ เพื่อ ลดปัญหา โรคไฟทอปเทอร่าหรือว่า รากหนาวโคนหนาวต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับต้นทุเรียนนะครับ เราป้องกันหลีกเลี่ยงได้ครับ ไม่จำเป็นเราอย่าไปใช้สารเคมีนะครับ ผมจะใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับมาช่วยควบคุม โรคพืชต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ พามา ดู มาควังนะครับ สาระเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผมนะครับ Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ ทำให้เป็น ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะครับ หญ้าขึ้นรก ก็ไม่ปลื้อครับปล่อยตามธรรมชาตินะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ ไม่จริงนะครับที่เขาว่า หญ้า แย่งปุ๋ยนะครับ ผมไม่ไม่ไม่ค่อยเชื่อครับหญ้าแย่งปุ๋ยครับ ก็ ดูครับดูใบดูต้นนะครับก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ ก็หญ้าก็ มีการแย่งมั้งนะครับก็ แค่นิดน้อยนะครับไม่ถึงกับมากนะครับ ปล่อยให้เข้าไปกับเพื่อนร่วมโลกกับหญ้า เพลอๆนะครับหญ้านี่ อาจจะเกิดมาก่อนมนุษย์ด้วยซ้ำครับ ความคิดของผมนะครับ ครับ วันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์นะครับ กดคอมเมนต์ติชมนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆ อื่นๆนะครับเพื่อนของเราหรือเพื่อนของผีของน้องนะครับ ได้รับชมประโยชน์จากคลิปนะครับ และสุดท้ายนะครับก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ